ตอนเย็นจะแกงอีหลอย โอ้ยทุกคนเอ้ย ไปหาอีหลอย อ้วนๆเลย นี่แหละเอาในสระนี่แหละไม่ได้เอาไหนหรอก อ้วนๆใหญ่ บึ้มๆ เลือกเอานะทุกคนเห็นไหม อ้วนสะอาดปลอดสารด้วย เดี๋ยวเย็นนี้จะผัดกะเพรา หอยจุ๊บ มาเด้อมาเด้อวันนี้หายละหายป่วยละ มาผัดกะเพราหอยจุ๊บ เครื่องแกง เราจะตั้งหม้อก่อนเด้อทุกคน กระทะให้มันเดือดเดือด ร้อนร้อน จะเอาพริกใส่ แกง ผัดพริกแกงให้หอมก่อนทุกคน แล้วเราก็จะเอาหอยใส่ ให้มันหอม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  มันก็จะเอาหอยใส่ นี่ เออเนาะ อืม หอมใส่เอาหอยใส่กันเด้อ แล้วก็คน แล้วก็จะใส่เครื่องปรุงลงไป นะจ๊ะ ใส่เครื่องปรุงก่อน แล้วก็ใส่เครื่องปรุงลงไป รอให้น้ำเข้า หอมแล้วทุกคน ยังไม่ได้ใส่กะเพราเลย ใหญ่ ใส่กะเพราแล้วค่ะ อืม ใส่เยอะๆจะได้กินกะเพราหอมๆ ก็ สุดยอดเลย เรียบร้อย มาเด้อ <coughs> ใครจะกินผัดหอยกับยายวัน ผัดหอยจูบเจ้าวันเนี้ย แซ่บๆลำๆเลยเด้อนี่ หอยสะเนี่ย เนาะ มาเด้อมาเด้อกินข้าวกินข้าว